ใครเคยโดนหาว่าขี้เกียจบ้างไหมครับ แบบว่าหนักไม่เอาเบาไม่สู้ทำอะไรตามใจตัวเอง ในทางโหราศาสตร์มีพระเคราะห์ตำแหน่งหนึ่งที่มักจะโดนตัดสินแบบนี้เลยครับ ก็คือพระอังคารเป็นนิจในราศีกรกฎ ในวันนี้ผมจะบอกว่าเขาไม่ได้ขี้เกียจนะครับ แต่เป็นอะไรเรามาดูกัน ใช่ครับคำว่านิจแปลว่าต่ำต้อย แปลว่าเสื่อม พอมาอยู่ในตำแหน่งพระอังคารที่แปลว่าขยัน คนก็เลยตีความง่ายๆเลยว่าไอ้นี่มันคนขี้เกียจ แต่ในทัศนคติของผม ผมเรียกคนกลุ่มนี้ว่าขยันตาม passion คนกลุ่มนี้ไม่ได้ขี้เกียจนะครับ แต่มีสวิตช์ของความขยันของเขา จะเปิดเฉพาะในสิ่งที่เขาสนใจและอยากจะทำจริง ๆ เท่านั้นแหละ เป็นระบบประหยัดพลังงาน ถ้าเป็นเรื่องของความชอบนะ ลุยเต็มที่เลยไม่หลับไม่นอนก็ได้ ภาษาสมัยนี้เรียกว่าดีดสุดๆ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่เขาไม่อยากทำแล้วก็ไม่ชอบนะ ขอไปนอนดีกว่าครับ เข็นให้ตายยังไงก็ไม่ทำ เหตุผลง่ายๆ ก็คือก็เพราะว่าพระอังคารคือดาวของความขยัน พลังงานความ active ไปอาศัยอยู่ในบ้านของพระจันทร์ ซึ่งเป็นบ้านของอารมณ์และความรู้สึกครับ ดังนั้นพลังงานของเขาเลยจะถูกควบคุมด้วยอารมณ์แล้วก็ความชอบส่วนตัวล้วนๆ คนนอกอาจจะบอกว่าเขาไม่เอาไหน แต่ว่าเจ้าตัวรู้ดีที่สุดเลยว่าเอาจริงขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ไม่มีใครหยุดได้เหมือนกัน เท่าที่ผมเห็นมานะ อาจจะขยันมากกว่าคนที่บอกว่าตัวเองขยันด้วยซ้ำมันขึ้นอยู่กับว่ามีอารมณ์จะทำไหมอยากจะทำหรือเปล่า เห็นไหมครับว่าไม่มีดาวในตำแหน่งไหนที่จะดีหรือว่าแย่100%มันมี2ด้านเสมอเลย แค่มีวิธีการใช้ลักษณะที่แตกต่างกันออกไปเท่านั้น ใครมีดาวอังคารในราศีกรกฎบ้าง เป็นคนขยันตามอารมณ์แบบนี้จริงไหม คอมเมนต์มาคุยกันครับ